Sustainability Expo 2022 มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ตอกย้ำแนวคิดด้านความยั่งยืน สร้างสรรค์ และแบ่งปันคุณค่าจากการเติบโต เพื่อให้ชุมชนและสังคม มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตลอดต้นน้ำถึงปลายน้ำ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทาง และ ESG เป็นแกนในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน โดยนำเสนอเรื่องราวครอบคลุมในทุกมิติ ภายใต้แนวคิด Enabling Sustainable Growth ไทยเบฟ เราให้ความสำคัญในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม พัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน พร้อมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาด้านความยั่งยืน สร้างการตระหนักรู้และลงมือทำเพื่อร่วมกันสร้างสมดุลที่ดี เพื่อโลกที่ดีกว่า ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา